เฮ้ยแวะ น้อยเหรอ ไม่น้อยมาไม่น้อยไม่น้อยเกินแล้ว
ไม่น้อยวาขึ้นวาขึ้นวาขึ้นวา ไอ้เซฟ เฮ้ยมนุษย์หมาป่าไม่ฝูงนึง นะแล้วมึงไออยากได้อะไรก็โง่ใช่ไหมตอนนี้รถไฟเราติดเทอร์โบแล้วมึงเห็นป่ะนะ
กี่โมงแล้ววะ
ชีวิตจริงไฟไหม้
โง่พอยัง
ชีวิตจริงไฟไหม้อยู่ได้เหี้ย
ไอ้
รอเหี้ยเลย ไฟมันช้าไป รถไฟมันดูช้าเออแผ่นการกระสุนไม่ควร
ยก โคตร นั่นนั่นนะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันหลุดมันหลุด เกิดอะไรขึ้น
เจมอันนี้แนะนำนะ
จะจะช่างมันไหมกูถามกัน
เวลาอยู่ข้างบนเวลาตอนขับขับขับรถไฟไม่อยากให้ถือปืนเพราะว่าถ้าปืนหมดมึงจะเรียบร้อยไป
แต่กูกูถือปืนอยู่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเออเจตนาดี
เอาปะไหนวะเจม
ไอ้กูรู้น้องแต่ถ้ามันมืดแล้วมนุษย์หมาป่ามาเราเตรียมตัวศูนย์พันได้เลย
นั่นคือเหี้ยอะไรวะอันนั้นฟาร์มบ้านฟาร์มปะ
ไม่ใช่ไม่มีบ้านฟาร์ม
อันนี้ร้านปืน
นู่นไอ้ตรงนู้นมันไม่ใช่เหรอบ้านฟาร์มอ่ะ
อ๋ออ๋ออันนั้นฟาร์มอันนั้นฟาร์ม
เฮ้ยเออตรงนั้นบ้านฟาร์ม เออตรงนั้นบ้านฟาร์มนั่นน่ะซ้ายมือ
อันนั้นฟาร์มอันนั้นฟาร์ม เออกู
นี่ได้
อาจจะใช้
จะบอกเลยว่าสุดโหดเลยแหละอันเนี้ย
หิมะ
แต่รอบที่แล้วที่กูมามันมีแต่รอบนี้มันไม่มีมีอ่านอ่ะนี่ไงเรามีม้าครบแล้วเนี่ย
เหี้ยอะไร
เซฟเซฟอ่ะเซฟอันนี้อ่านเอาไปใส่เลือกม้าหนึ่งตัวเลยอ่ะ
แล้วกูจะแล้วกูจะจับม้ายังไงวะ
อาจจะต้องใช้อาจจะใช้ step แบบอาร์กับเซฟยิงยิงไม่ก็
วิธีนี้อาจจะเป็นวิธีจับม้า
โอ้ย สองคู่
Shotgun. ว้าวเลย ใส่ได้ปะไม่ได้เลย
ไม่ได้กูวิธีนี้จับม้าไม่ได้เลย
โอ้ย ไป ร้านปืน
ไม่ได้ยี่มันกลายเป็นหลบไปแล้ว ก็เฮียละน้ำสี่พันในสัตว์
แม่งเก้าพันตัวเฮ้ยมีโจรยิง
เฮ้ยมีตัวยิงมีตัวยิง อ๋อตัวอยู่ไหนเอ้า
ตายตายตายหมดจอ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 ด
หมดหมด
มีศพมีศพกิ้งไปกับรถไฟด้วยเมื่อกี้
เฮ้ยเฮียมันกิ้งมาจริงไอ้สัส
เลยโอ้ย กูเก็บหมดเลยไอ้เหี้ย
แต่งตังค์ซื้อเกาะ
มา
ใหญ่ได้ไหม
ยึดมา
จุดมา
ยึดมาไอ้เหี้ยยึดมา มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอเซ
อ่าได้นะไอ้เกมไอ้สัตว์
มึงยังไม่รู้ตัวอีกยึดมา
อ่าได้
บ้านบ้านหมอปะไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่
น่าจะเป็น general
General เอ้ยแต่มันอาจจะมีของ เพราะ General
มัน
ก็เดิน
มันก็
มีฐาน
ไปดูดิเผื่อมีฐาน
ของอะไรก็ได้
general ฐาน
เผื่อมีฐานปะ
เฮ้ยป้อมปืนป้อมปืน
โอ้ย โอ้ได้มาฟรีเหี้ย
กระสุนมีอยู่ไม่ใช่เหรอเอาอยู่มันกระสุนหายแล้วนะ
กูให้มึงเลือก กระสุนไม่ได้อยู่ตาที่แล้ว
จะป้อมปืนมาฟรี
เออแต่เราไม่
กระสุนอยู่ตานี้ไม่ใช่เหรอ ก็เล่นตาเดียวไม่ใช่เหรอ
อืมตาเดียวมึงจะเอาไปวางไปตรงนั้นนะ
วางรถไหมเท่ดิ
เออเฮ้ย ไปไปแล้ว
เอ้ยคิดคิดสภาพดิ
ท็อตไปแล้วอย่างนี้ อย่างนี้ตอนคืนห้ามจอดนะถ้าท็อตไปกลางคืนห้ามจอดเลยนะทุกกรณีด้วยเฮ้ยมึงหยุดเบียดกูดิไอ้ตั้ม
เจมเจม บ่ายสามแล้ว
มึงมึงมึงอะสั่น งึงงักงักใส่กูเหี้ย
เออกูสั่นแล้วมึงจะเดินมาเบียดกูทำไมกูก็ปิวดิ
เจมเจมเจม เจมคิดสภาพดิเราตั้งกำแพงไว้เราปล่อยรูไว้เราตั้งมาปืนไว้แต่ละจุดอะ
ไอ้เจ็ด เหี้ยแต่กูมีตังค์เก้าสิบบาทตอนแรกก็จะกูมีตังค์เก้าสิบบาทตอนแรกก็จะเก็บไว้ซื้อป้อมปืนแต่ตอนนี้ได้ของฟรีมา
ยิงไม่ทันป้อมปืนมันไม่รอด ด้านหน้าเมืองเราข้ามเลยเรา skip ทุกอย่างแต่เมืองเล็กนะ
แวะ
แต่ซอมบี้เยอะ
แวะดูเฉยแวะดูแล้วก็แล้วก็ไป
เมืองเล็กแต่ซอมบี้เยอะ
ไม่ต้องแวะไอ้เหี้ย
จอดเลยเอ้ยไปเลย
เราเอามากระโดดขึ้นเรือเอ้ยขึ้นรถเราได้มันกดเบรกด้วย
ขึ้นเรือเลยเหรอขึ้นเรือเหรอ
ขึ้นเรือ เรืออยู่บนบกเรือยัง
ไอ้ไอ้
อ้าว
โอ้ยอย่ามืออย่ามึงนิ่งนิ่งปล่อยมือปล่อย
แผ่น
เราซื้อใหม่ได้ซื้อใหม่ได้ตั้งกูเยอะรวย
มือถ้ามืดค่อย เอาเอาเอางี้เอางี้
กูไม่มี
กูจะมีคาร์บอยให้ขายอยู่
เอาเอางี้ไว้ยถ้าอยากรอดระหว่างการเดินทางไว้ยมึงปล่อยมือก่อนปล่อยให้คนขับไปแตะหน้าจอไปจนกว่าจะมืดมึงค่อยจับหน้าจอไว้ย
กูเป็นตากล้องกูต้องถ่ายจอไปมา
ไม่กลัวตอนมืดแต่ยิ่งไม่ควรจำหน้าจอเลยแต่
นี่กี่โมงเจ็ดโมงแวะได้
น้ำมันเราน้อยมากเลยอ่ะ
ลอกตอนนี้ลอกเร็วเราสามารถแวะได้สองทีถ้าแวะเร็วอะนะ
เราต้องเราต้องแวะเราต้องแวะแหละต้องเอาศพซอมบี้
เราแวะได้สองทีเว้ย
ต้องแวะที่อ่า
ยังอันนี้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 ขั้นสูงสุดนะคือแวะได้สองทีเราต้องเล่นแบบ
แวะ
ตรงไปก่อนตรงไปก่อนน้ำมันเราน้อยมากไม่งั้นเราต้องขับสังเวยม้าเราจริงๆนะ
speed ละ
มามันได้น้ำมันเท่าไหร่เดียว
ไม่ก็โอ้โหไอ้เหี้ยข้างหน้าเป็นเมืองเลยว่ะเดี๋ยวจอดตรงนี้ที่จอดตรงนี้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 แหละจอดตรงนี้แหละ
เอาไหมล่ะ ไปดิ
เจ้าจริงเหรอ
ไปเลยทุกคน
เมืองใหญ่มากเลยนะ
ไม่ไม่ ค่อยๆยิงค่อยๆยิงเอาแค่ซอมบี้เอาแค่ซอมบี้
ไอ้ดีดี รอบเราใกล้นะที่ไกลเราก็เดินไปอยู่ดี
แล้วมีแต่ซอมบี้ไหม
รอบไม้ไกลจะอยู่ไกลเราก็เดินไปอยู่ดีระยะใกล้เคลียร์ให้ทีหลัง จะเก็บให้
ตรงนี้หมดตรงนี้หมด
เหี้ยโดนเหมือนเพื่อนกู เหมือน อะไร
เดินมาเดินมามาเดินมา
เอา เก็บเอง
ที่เกาะไม่เห็นเยอะมากเลยไปเลยไปเลยไปเลยแค่นี้พอแล้วมั้ง
ยังมีไหม
ได้ได้ได้มาคนละกี่ตัว
กูยังไม่ได้เก็บสัก
กูได้หก อ๋อ โฟกได้เก็บปะ
เก็บไหม
เก็บเก็บกูได้มา
เก็บได้สัก
กูได้ประมาณหกเจ็ดตัว
สี่ห้าตัว
เอาดอกมางี้เก็บ
ไม่เก็บ หาต่อหาต่อยังพอได้อยู่ไหมตรงนั้นมีเฟอร์นิเจอร์อะ
หาต่อได้เออเฟอร์นิเจอร์ได้ เกมหลังเดี๋ยวเคลียร์ให้
ไปดูเวลานะคำนวณเวลาด้วย
เอาเอาให้เต็มถุงมาเลยไหนๆมาแล้ว
วิ่งไปหาให้
กูก็ถุง reload รอก่อนนะ
ศพกูเต็มแล้วกูเต็มแล้ว กูเต็มแล้วกูกลับก่อน
เกมหลัง กลับไปเลยกลับเลยเกมกลับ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 
มาได้มาได้นี่แหละกูเคลียร์นี้แหละไปมาขนาดนี้
เคลียร์ให้เคลียร์เคลียร์ให้
เก็บเก็บกันเก็บกันเต็มแล้วก็เดินกลับมาเลยนะเพราะกูว่าน่าจะเต็มพอดี
ไม่หมด
ไม่อย่างน้อยก็ไปอีกคืนได้ให้ไปอีกทีได้
ไปเลยไปเลยเจมไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยว แดดน้ำยางูเลย
ไม่แดกไม่เจมมันไม่คุ้ม
กูมีสองขวด
คือมันไม่ได้มี
แดกให้วิ่งกลับไว้
เออ กูมีสามขวดกูยังไม่แดก
ห้าโมงเย็นแล้วนะ
อะไรนะ
ห้าโมงเย็นแล้ว
อุ้ยน้ำน้ำยางูในมือกูอุ้ยอยู่ดีกูก็วิ่งไวยังไม่ได้ใช้น้ำยางูเลยเนี่ย
ที่ละให้คน
บ้า
ไป
กระสุนมันนะมึงจะเอาแม่ทีมยิงกระสุนอยู่ไหน
เออไอเจมส์กระสุนไปไหนอะ
ไม่เหี้ย
โอ้
เราเราต้องการจะยิง
แต่ว่านี่
ไอ้นี่มัวบุลเลต
จำ
เจม ไม่อยากได้ขนาด
เดี๋ยววิ่งมาแล้วโฟก
วิ่งเหี้ยอะไร
คาวบอย
กูขับกูขี่ม้ามาไอ้เหี้ยบอกกูวิ่งขากูแม่งตัวยาวเลย
กูขับขี่
โอ้ ไม่ม้ากูวิ่ง
ใส่ชุดเมด
เออใช่
มันใส่ชุดเมดเลยหันหน้าดูดิ
เฮ้ยไปนั่งควบคุมปืนหนึ่งคนดิ
ไม่ต้องหรอกมันมันไม่ได้ใช้หรอกกูจริงๆ ถ้าเราตั้งไว้ฝั่งนี้เราไม่ได้ใช้
ไอ้ คือยิงคาวบอยไงเผื่อคาวบอยมากระดานหันนะ เอาเอาศพคาวบอยไปยัดยัดใส่ไป
คาร์บอยมากูไปนั่งปืนยิงกูตายห่าเลย
ตอนจำเป็น
นู่นพูดถึงคาร์บอยซ้ายมือมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว
เออคาร์บอ
หลบหลัง
ยิงเปล่า
ยมาแล้ว
อันนี้ดีกว่าหลบหลังอันนี้ดีกว่าเจม เจมหลบหลังนี้ดีกว่า
โอ้ย ไอ้เคียแม่งไม่ได้ยิงแม่ง เล็งเล็งยากเหลือเกิน
เจมจะกดออกนะถ้ากดออกมึงเด้งออกรถไฟแน่
มองหน้าตัวเองเลย
ถึงละระวังอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งเข้า จอดใกล้ๆพอ
ไหนวะกูมองไม่เห็น กูมองไม่เห็นวะ
ตั้งมันปืนดิเย็ดแม่ง
เจม ใช่เราจะต้องสู้ด้านหน้าเนี่ย
กูว่าไกลไปว่ะโฟกขยับโฟกขับไปหน่อย
โอ้ย โอ้ยเฮียไม้เซฟไปตัดแม่งลอย
ยิงขี่มา
มาแล้วนะ
เฮ้ยโฟกโฟกจอดจอดจอด
เตรียมแล้วนะ
วะ
มันจะเปิดเราก่อนเรายิงมันก่อนเลยมันยิงแล้วยิงแล้ว
ไป เฮ้ยโดนยิงโดนยิง
โอ้
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ย
งูก่อนได้น้ำมันงูน้ำมันงูช่วยมึงได้
โอ้ยยี่หืนปืนเลยสัส
เซฟมึงอย่าเพิ่ง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียแม่ง
ถอยมาก่อนเจฟถอยมาก่อนเจฟ
เฮ้ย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 มันยิงกูเลย
เออน้ำมันงูน้ำมันงู
เฮ้ยยิงยิงไงวะ เอ้ยตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่ง ลงแล้ว เล็งยิงหัว
คุณน้ำยามันเข้าแม็กซิโกมึงจำไว้
ตายปะตายแล้วตายแล้วนี่ไปไปไป
ตายตายตาย
มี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 สองทางนะมีสองทางนะ
รีบไปรีบไป
ไม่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  เราจะโดนอีกถ้าเราไปข้างในเมืองมีเป็นล้านเลยกูจะบอก
จะบอกตอนนี้เธอไปที่ไหน
โอ้ยเอางี้เลยเหรอ
เฮ้ยกูกินก่อน
โอ้ยเฮ้ยเหี้ยขึ้นมา
เข้ามาเข้ามา
เราแคปมาแล้ว แต่ตอนจะไปแล้ว ไม่นะ
เดี๋ยวอยู่ปะ
อยู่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 กูรอดอยู่
วิ่ง
คิวอยู่
ไม่ไปได้ไหม
รถรถ
น็อกเอฟน็อกแต่มันเป็นกูน็อก
กูยิงอยู่ยิง
ไปตัวนึง
ยิงอยู่ยิงอยู่
ยิงโดนเออยิงโดนเลย
มึงเจม
สองตัว
น้องมึงเต็มเลย
เดินเดินเดินอย่าอย่าเพิ่งตาย
เจอกู
หิวก่อนหิวก่อนกูกูหิวก่อน
เจอกู
กูหิวก่อนนึง
เจอกูพงศกรปืนไว้
ตรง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 ล้อรถไฟมันมีตัวนึงไอ้เหี้ย
ไปละละ
ตัวนึง เออ
กูเองกูชุบเองกูมีหิวเยอะ
ไม่ยิง
อยู่นิ่งกูชุบเอง เอ้าไอ้เหี้ยมาก
ไอ้นี่เลย
ไปไปเลยไปเลยเราไม่ต้องนั้นแล้ว
ไป ไปเปิดสะพานไปเปิดสะพาน
เฮ้ยมัน เก็บไม่เหลืออีก
เดี๋ยวเดี๋ยวปืนกูอะไรเฟิลกูอะ
เอาไม่ได้อยู่กูนะ กูเก็บไปเหรอ
มืดแล้ว
ไม่ได้เก็บไปนะ
แย่แล้ว เฮ้ยไรเฟิลอยู่นี่เอ้ยไม่ใช่นี่ศพ แย่แล้วมืดแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยจันแดงจันแดงได้อยู่ได้อยู่
ไรเฟิลอะ
เราต้องขับต่อ อ๋อไม่รู้สิไอ้เหี้ยมาไม้เซฟไป แย่จัง
เฮ้ยมีกระสุนมีกระสุนอยู่นี่มีกระสุนอยู่ข้างใน
มีปืนไหมล่ะ
ซื้อปืนได้ป่ะเจมส์
โอ้ยโอ้โห แม่งกระสุนเพียบเลยปืนไม่มี
จริงเราต้องขับไปต่อเนี่ยเจมส์ เนี่ยเราขับไปจบเลยก็ได้
ก็ขับไปดิ มันต้องรอเวลา
แม่งมีแต่
พวกมึงก็ขึ้น
ไม่ใช่เหรอ
พวกมึงขึ้นมาเราจะไปเม็กซิโกแล้วเอลรีบขึ้นมันไม่มีขายแล้ว
จัด
แล้ว
แวมไพร์
แวมไพร์
ศพพวกนี้
มาแล้วเนี่ยขึ้นไป
ไปเร็ว
ไปเจอเพลิงเหรอ
มันมันไม่ใช่ต้องรอเวลาสะพานเปิดเหรอ
นี่ที่ห้อยแต่งเลย
ทุกคนป่าตะเกียร์ติด
ไม่นะ ตกใจอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ยเดี๋ยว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 แวมไพร์แวมไพร์
ข้างบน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 
แวมไพร์ก่อนไอ้เหี้ยกูไม่มีอาวุธเลยอาวุธกูหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ เฮ้ยนี่ไงปืนกูไอ้เหี้ยตกอยู่นี่ สอง
Shotgun.
ช่วยกูก่อน
ไอ้กูก่อนไอ้สัส
ไอ้นี่ครับไอ้กู โอ้กูไก่เซฟกูไก่เซฟไม่ไหว
เอ้าไอ้โฟอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเหี้ย
โฟยิงอยู่โฟยิงอยู่
ไม่โบอยากเข้าบ้าน ไม่
ไปเข้าบ้าน เดินหนีอยู่
ผมประชุมก่อนนะปะ
กูบอกแล้วไอ้ที่ถ้าเปิดมันต้องมันต้องไปนี่มันรอมันต้องรอ
เร็วเร็วเร็วข้างหลังมึงวิ่งมา
ไม่ได้เลย
จะช่วยกูก่อน โอ้ย โอ้ยไม่
กลัวโฟกตาย ไอ้เจมส์เจมส์เก็บปืนกูก่อนเจมส์เก็บปืนกูก่อน
เฮ้ยไอ้โป๊ะ เดี๋ยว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 
เจมส์เก็บปืนดิไอ้เจมส์มึงมีโล่อยู่ไอ้สัส
ปืนอยู่ไหน ปืนมึงอยู่ไหนไม่รู้
เก็บได้ปะ
ตรงนั้นน่ะแต่ตอนโฟมีปืนโฟกินเนี่ย
เจมส์กู drop มาแล้วเจมส์ไอ้ drop ไม่ได้
ข้างหลังกูข้างหลังกู โอ้ย
อะไรอะไร
โอ้ยตายแล้ว เออ
ไม่เจ๋งแล้วไม่เจ๋งแล้ว โอ้
หายังวะเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วปืนกูหายไปไหนวะ มันรีบปืนกูเลยเหรอ
ใช่ถ้าบางครั้งมันตายแล้วปืนมันอยู่ในตัวแล้วปืนมันไม่ดอกไอ้เหี้ยโจรมาอีกเวฟมึงโอ้พระเจ้าจอร์จเราไม่ไหวแล้ว
ไอ้โฟกหนีไป
ก็ถึง
เรา
แล้ว
คืนอ่ะ เฮ้ยเช้าแล้วเช้าแล้ว
หนีไปหนีไปหนีไปโฟกหนีไปหนีไป
ไม่ทันไอ้ที่คาวบอยมีน้องสี่ห้าตัว มีซอมบี้ด้วยนี่ไงแม่งร่วมมือกัน
แม่งมาอีกเวฟเนี่ยไปนะ
เนี่ยอีกสองนาที ไม่ทัน
แล้วก็ตายไปตาย
เราไม่ทันเลย
เออไอ้เหี้ยเซลล์รีไว้
เตลรีไวเฮียอะไรๆแต่เตลรีไวก็โดนตีนี่